โอกาสปีนขึ้นบ้านนู้นบ้านนี้แบบปีนเป็นว่าเล่นเลย
แสงไม่ค่อยมีเลยอะ
ตำอะไรอ่ะป้าสอนส้มตำอะไร
แสง อันนี้ชงส้มตำนะคะป้าสอนไม่ได้ทำค่ะ แต่เป็นน้องบอลลูน
อ้าวเดี๋ยวป้าสอนมาแล้วเว้ยนี่น้องบอลลูนน้องบอลลูนน้องบอลลูนดู น้องบอลลูนจะโชว์ฝีมือตำไหมอะ
น้องบอลลูนกำลังชงส้มตำอยู่ให้มาชิมอยู่ค่ะได้รสอะไรมั่ง
<laughs>
ขอเปรี้ยวขอเปรี้ยวหวานเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มทุกรส
อืม
เค็มนำแล้ว
ตำปลาร้าบอก ตำปลาร้าไหม
นำแล้วเพราะว่ามันต้อง ใช่
ตำไทยตำไทยใส่ปูไหมมีไหมอะมีปูไหมตำโคราชอะอยากกินตำโคราชอะ
วันนี้ไม่มีค่ะมีแต่ตำลาว
มีแต่ ตำศรีสะเกษ
มีแต่ตำศรีสะเกษ
ตำอีหยังก็ได้ข้าสั่นตำยังก็จัดมาไว้ไว้ข่อยหิว
จัดไป
โอ๊ยตำยังก็เอาก็ตอนนี้คือแบบอยากเห็นแม่ค้ามากเลยแม่ค้าต้องตำแซ่บตำนัวแน่เลยอะ
อันนี้อันดับหนึ่งค่ะครัวนี้ต้องยกให้ส้มตำต้องบอลลูน
แม่บอลลูนแม่บอลลูนตำเดี๋ยวนี้ตำเดี๋ยวนี้อยากดูแม่ตำมากเลยอะ
เราจะเห็นหน้าคนพูดได้ไหม
พี่แบ
เธอมีปูหรือเปล่าจ๊ะ
ม น้อง เคสมาบอกว่าน้องบอลลูนอยากเห็นหน้าพี่แบม แต่พี่แบมสวยมากเลยนะ
หน้าฉันเหรอ
สวยมาก
หน้าฉันเราก็ดูกับป้าสอนก็ได้ดูกับป้าสอนก็ได้เดี๋ยวป้าสอนก็ให้น้องดูได้เนาะ
สวยมาก อ๋อเดี๋ยวป้าสอนเอาให้ดูพี่แบมอยู่อันนี้ป้าสอนพี่แตงว่า
ป้าสอนก็เห็น ก็ดูกับน้องก็แล้วกัน
เธอสวยมากพี่แพงชอบ
พี่แบมมีคน request มามือย่างบอกว่าอย่าสวยพี่แบมอย่าสวยถ้าสวยแล้วผมแบบว่า คลั่งรักคลั่งรัก
วายคนคลั่งรักคนคลั่งรักเออคลั่งรักข้ามประเทศ
ไหวหวั่นไหว นี่คนนี้บอกว่าพี่แบมจะสวยนะคะผมหวั่นไหวผมหวั่นไหว
อุตายอุตาย
เออหมักแห้งวะหมักแห้งวะ
สวยแล้วปากจัดรับไหมน้อง สวยปากจัดรับสักทีไหมคะน้อง
เออ
คนคลั่งรักคนคลั่งรัก
ถูกใจพอดี
ถ้าพี่สวยแล้วพี่ปากจัดหนูจะรับไหมหนูจะรับไหมคะหนูจะรับไหมคะ
ข้างรักข้างรัก
เฮ็ดที่เรามักไว้ให้แล้วนั่น
เอ้า เดี๋ยว
สวยแต่พี่ปากจัดนะรับไม่ได้นะ
โอ้ยก้อยหนูล่ะ
ก้อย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 พี่นิวคนก้อย
โอ้ยหลับก้อยหลับก้อยซอยแซ่หลับก้อย
ก้อยก้อยก้อย
อย่าอ้าปากกว้างเลยลูกเก่งใจประชาชีเนี่ย
ก้อย ก้อยก้อยก้อยมาแล้วก้อย
น้องสุบันน้องสุนิวลูกอย่าอ้าปากกว้าง
ก้อย ซูนิว ซูนิว
สุนิวสุนิวอ้าปาก แคบๆนิดนึงลูกอ้าปากกว้างแม่กลัว
พี่แตนทำอะไรหั่นอะไร พี่ซ้ำโชคป่ะ
ตอนนี้ลูกหลานบอกว่า ป้าแบมป้าแบมมากวนอะไรขนาดนี้
สีสันส้มตำน้องบอลลูนเอ้ย
บอลลูนอันนี้พี่แบมเชื่อแล้วว่าหนูว่าบอลลูนจริง เฮ้ยน่ากินนะ หิวอ่ะ หิวส้มตำ
พี่แบมมานี่ มีคนตำส้มตำให้กินน้องบอลลูน มือย่างมือซอยมือลี
จริงเหรอ
ทุกมือมีหมด
request เที่ยวหน้าขอปูได้ปะ
พร้อมครับ พร้อมเพลง
มีปูด้วยได้ปะ
นี่เลย พี่แฟรงค์บอกว่าอ่ะ
ทุกอย่างพร้อมครับ
ก้อย เมนูอะไรวันนี้ก้อย
มีก้อยครับ
กำลังก้อย พี่แฟรงค์กำลังจะก้อยค่ะอ่ะก้อย
ครับก้อย
ขอก้อย
ก้อย
เสร็จแล้วถ้า
ขมๆได้บ่พี่แฟรงค์พี่แฟรงค์ขอก้อยขมๆได้บ่ค่ะ
สุกก็คั่วให้กินครับ ได้ครับ
เอาอำลำหรือเอาขมแห้งๆ
เอาขมแห้งๆบ่เอาอำลำอำลำมันขมนิดๆใช่ปะเอาขมแห้งๆค่ะ
ใช่ครับ
ขอขมแห้งๆแน่ไอ้แฟรงค์ไอ้แฟรงค์
ได้ครับ
ครับ พี่ป๊อป
บอสละอีบีไปใส่นอ
พี่ป๊อป
บีอยู่ใส่บีสดหรือว่าบีกระป๋องหรือว่าบีขวดหรือว่าบีถุง
บีขวดครับ
อะไรนะลูกป้าสอนไม่ได้ยินไหม
บีขวดมันแสบบอมันแสบคือกันบอ
คือกันครับแต่ว่าบีสดเบิดแล้วครับ
อ๋อ
บีสดเบอร์ติอะบีไอายเดี๋ยวบอบีไอแฟงเดี๋ยวบอ
ก้อยควา
บีไอก็ได้ครับ
ควา อะไรนะ พี่
บีขวดบีสดมันเบิดอะบีไอายเดี๋ยวบอ
ที่หลังบ้านได้
ได้ครับ
รับต้มก้อยควาป้าสอนก็ได้
เธอชงอย่างเงี้ยฉันหิวเลยเนี่ย
โอ้เอ้ย พี่แฟงหันเอามาทางไฟให้ป่าบ้างไหม
ตอนนี้ก็ใส่เครื่องไปแล้ว
มันขมคอรอเลยนะเนี่ยแบบ
ครับแล้วก็ตอนนี้ก็
อยาก